ชาวบ้านยิ้มดีใจมากเลยอ่ะ แล้วจ้ะ สวัสดีแฟนเพจสมายชายแดนใต้ทุกท่านค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่อ่าวบ้านดอนจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะบรรยากาศที่ทุกท่านกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นมหกรรมอะไรนี่คือบรรยากาศสดๆของชาวประมงพื้นบ้านที่ออกมางมหอยค่ะตรงบริเวณอ่าวบ้านดอนนะคะหลังจากที่ได้มีการมา ถ้าเราได้ติดตามข่าวนะคะก็จะเห็นในเรื่องของการที่ทางจังหวัดแล้วก็รวมถึงทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้มาช่วยเหลือชาวบ้านในการมาดูเรื่องของกลุ่มนายทุนที่มีการ จับจองพื้นที่แล้วก็ไม่ให้ชาวบ้านเข้ามาใช้ประโยชน์ในพื้นที่สาธารณะนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะก็มีชาวบ้านเรียกว่าเยอะมากมีเรือลอยลำอยู่นะคะก็จะเห็นที่เป็นกลุ่มที่มางมหอยอยู่ตอนนี้ค่ะนี่คือบรรยากาศสดๆนะคะเรือเยอะมากเลยทีเดียวแล้วก็ที่เราเห็นอยู่กลางทะเลเหล่านี้นะคะนั่นคือขนำที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะทางทางแม่ทัพน้อยที่สี่นะคะก็ได้มาทำการ สั่งให้มีการรื้อถอนไปนะคะแล้วก็ทำให้ชาวบ้านชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยสามารถเข้ามางมหอยหาลูกหอยธรรมชาติเนี่ยได้ในพื้นที่นะคะเราก็จะเห็นบรรยากาศตอนนี้สดๆค่ะ ตอนนี้จะนับนับเรือได้นับร้อยนะคะ และนอกจากนี้ค่ะเมื่อเช้านี้นะคะก็มีข่าวรายงานมาด้วยนะคะว่าขนำได้มีการเผาขนำ บริเวณตรงอ่าวบ้านดอนนี้ไปด้วยนะคะซึ่งเดี๋ยว บรรยากาศสดๆมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะแต่ตอนนี้เราจะได้เห็นภาพของชาวบ้านที่ ได้ออกมางมลูกหอยนะคะเพื่อที่จะได้ประกอบอาชีพ หลังจากที่ ต้องประสบปัญหามาเป็นเวลาช้านานค่ะพื้นที่บริเวณตรงอ่าวบ้านดอนแห่งนี้นะคะหลังจากที่มีข่าวเรื่องของ สร้างข้อขอยกินพื้นที่ไปนับแสน ซึ่งทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีพร้อมทั้งทางแม่ทัพน้อยที่สี่นะคะท่านก็ได้ลงพื้นที่มาเมื่อช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการมาดูแลพื้นที่แล้วก็เรื่องของสั่งให้มีการรื้อถอนข้อข่อยซึ่งเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะออกจากพื้นที่เพื่อจะได้ให้ประชาชนรวมไปถึงชาวประมงพื้นบ้านเนี่ยได้ใช้พื้นที่สาธารณะร่วมกันนะคะวันนี้เราจึงพาทุกท่านมาชมบรรยากาศสดๆตรงนี้นะคะ คุยกับพี่กันไหม เดี๋ยวเราไปคุยกับพี่นะ
ได้มาผลักดันให้ออกจาก
ถือไว้ค่ะถือไว้ถือไปเลยค่ะพี่
ครับเจ้าหน้าที่ก็ได้มาผลักดันให้ ชาวบ้านนะครับได้เข้ามาจับหอยนะครับโดยไป คุยกับเจ้าของขนำนะครับ แล้วก็ ได้ ให้ชาวบ้านเข้าไปจับหอยได้นะครับ
ค่ะ
โดย
อันนี้ขนำขนำที่มีอยู่ตรงนี้มันประมาณเท่าไหร่ได้คะพี่
ก็ประมาณ สามสี่สิบหลังนะครับ
ค่ะซึ่งซึ่งเป็นขนำที่ผิดกฎหมายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ขนำที่ผิดกฎหมายทั้งหมดนะครับเพราะว่าพื้นที่ในเมืองอำเภอเมืองอำเภอพุนพินนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นพื้นที่ไม่มีการอนุญาตให้มีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำเพาะเลี้ยงหอย
อืม
ทุกชนิดนะครับเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำทุกชนิดนะครับ
ก็ ก็ ก็แสดงว่าตรงนี้คือถือเป็นพื้นที่สาธารณะถูกไหมคะพี่
ใช่ครับเป็นพื้นที่สาธารณะทั้งหมดซึ่งใครก็เข้ามาทำมากินได้นะครับโดยไม่ผิดกฎหมายนะครับโดยใช้เครื่องมือที่ไม่ผิดกฎหมายนะครับ
อ่า ถามคุณลุงก่อน
โดยเราจับฟ้ากับมือนะครับ
ได้เยอะไหมคะลุง ได้เยอะไหมคะยังไม่ได้เลยเหรอคะ ได้หนึ่งโลเหรอคะ อ๋อ นี่เราจะเห็นไหมคะเนี่ยค่ะเป็นหอยหอยธรรมชาติใช่ไหมคะทั้งหมดที่นี่
ใช่ครับรอยธรรมชาติตัวนี้เป็นรอยใหญ่ครับ
อ๋อ อ๋อ ปกติแล้วในในในหน้าที่แบบให้คนมางมหอยแบบเนี้ยมันได้ตลอดทั้งปีไหมคะพี่หรือว่าเฉพาะเป็นช่วงของมัน
ก็ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
อ๋อ
แต่ว่า เราติดอยู่กับกลุ่มทุนนะเพราะว่าถ้าน้ำแห้งกลางวันก็ฟ้ากลางวันได้น้ำกลางคืนน้ำแห้งกลางคืนก็ฟ้าได้นะครับ
อืม ค่ะ
อยู่กับประสบการณ์ของ ชาวประมงนะครับ
อ๋อ หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เขามาดูแลพี่น้องชาวประมงอะค่ะ การลงมางมหอยของชาวประมงพื้นบ้านตอนนี้ทำได้โดยสะดวกไหมคะหรือว่ายังมีปัญหาอะไรอีกบ้างไหมคะพี่
ก็ยังมีปัญหาอยู่บ้างนะครับ
ค่ะอืม
อ่าของกลุ่มทุนประมาณสัก สี่ห้าคนนะครับ
อือฮึ
ก็ยัง
อืม
ยังเคลียร์ไม่จบอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ชาวบ้านได้ได้
คือ
ถอยออกมาก่อนนะครับเพราะว่ากลัวเกิด
อืม
เหตุนะครับ
อืม
กลัวเกิดการมีการปะทะกันนะครับ
ค่ะ ซึ่งตอนตอนที่ชาวตอนนี้ชาวบ้านมาทำการงมหอยแบบนี้ค่ะมีเจ้าหน้าที่มาดูแลไหมคะหรือว่ายังไงแบบไหนบ้าง
มีเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
ทางจังหวัดนะครับเจ้าหน้าที่ของตชเข้ามาดูแลนะครับ
อืม อืม
เพื่อไม่ให้เกิดการ
อืม
ใช้ความรุนแรงนะครับ
อ๋อไม่ให้เกิดการกระทบกระทั่งกันว่างั้นใช่ไหม
ต้องมาตั้งกันนะครับ
ค่ะ อย่างอย่างที่เราเห็นไกลๆอย่างเงี้ยพวกขนำแบบเนี้ยอันนี้อันนี้คือที่เขากล้าสร้างคอกเอาไว้คือเป็นคอกที่เขาเลี้ยงเหรอคะ
ใช่ครับ เลี้ยง
อ่า
ปีนี้ก็ ทางชาวบ้านเขาก็ ไม่ยอมนะครับ เพราะว่าหอยมันเกิดเยอะจริงๆนะปีนี้ครับ
อืม
แต่ก่อนอาจไม่ไม่ไม่เคยเกิดเยอะขนาดนี้นะครับ
อืม
ลูกหอย
อืมอืมนี่แสดงว่าผุดผุดขึ้นมาเยอะมากใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นหอยที่เกิดธรรมชาตินะก็ตก
ปีนี้ อืม
ตั้งแต่แรกก็ตกประมาณหนึ่งแสนกี่ตัวต่อโลก็โลตกประมาณเจ็ดร้อยนะครับ
โอ้ นี่ก็คือทำถ้าเกิดว่าชาวบ้านได้สามารถมามาใช้อ่ามาหาหอยตรงนี้ได้ก็จะมีอาชีพในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงของการแพร่ระบาดโควิดด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของเอ่อช่วงที่แบบ แล้วอย่างเรือลำนั้นนะคะ
เดิมนั้นเขาก็พา
พาชาวบ้านมาอ๋อก็ก็เป็นเรือประมงพื้นบ้านของชาวบ้านเหมือนกันใช่ไหมคะ
ชาวบ้านนะครับ ใช่ ครับชาวบ้านเช่ามาเพื่อจะหาหอยครับ
อืม อืม อืม
ก็มาทั่วแล้วมาชัยยาท่าฉางนะตอนสักกาญจนดิษฐ์นะครับ
อ๋อ อ๋อคือพื้น
ก็มีชาวประมงทั้งหมดเพื่อจะมาหาลูกหอยที่นี่นะ
อ๋อ พื้นที่ตรงอ่าวบ้านดอนตรงนี้มันกินพื้นที่ประมาณกี่ไร่ได้มั้งคะพี่ที่แบบมีมีตัวหอยธรรมชาติที่เกิดขึ้นแบบเนี้ย
ก็อำเภอเมืองอำเภอพุนพินก็ก็เยอะประมาณ
เยอะไหมคะ อืม
น่าเป็นหมื่นไร่นะครับ
อืม นี่นะคะก็เป็นก็เป็นบรรยากาศสดๆเดี๋ยวเราไปไปคุยกับ พี่ชาวประมงพื้นบ้านที่เขางมหอยดีกว่าว่าอ่าหลังจากที่ เจ้าหน้าที่มาช่วยเปิดทางให้สามารถลงมางมหอยได้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้มีปัญหาหรือมีอุปสรรคอะไรอีกไหมที่ยังเป็นข้อขัดข้องของชาวบ้านอยู่นะคะ
อ่ะเดี๋ยวจะเทียบ หน่อย
พี่หรือว่าเฉพาะเป็นช่วง
ก็ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
อ๋อสามารถลงมา
แต่ว่า
ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมด้วยนะคะตอนนี้
หอยได้แล้วเนี่ย เป็นยังไงบ้างแล้วก็ตอนนี้อุปสรรคอะไรอีกไหมที่ยังเป็นข้อขัด
ใครที่ชมกันอยู่ฝากกดแชร์ด้วยนะคะ
ของชาวบ้านอยู่นะคะ
วันนี้เรามากันแบบไม่ได้แบบ ตั้งใจนะคะ คือมากันเลยนะคะ ก็อาจจะไม่ได้โปรโมทอะไรมากนักนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย อ๋อนี่เจอละเดี๋ยวเราไปคุยกับ พี่ๆชาวประมงบ้างดีกว่าอ่า
ขอบคุณแฟนเพจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับ
สวัสดีค่ะพี่ อันนี้มาจากมาจากที่ไหน
มาจากตาตอง
นะ
ท่าทองใหม่ครับ
ท่าทองใหม่อำเภอเมืองเหรอ อันนี้มามาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มาเมื่อเช้าครับ
ได้เยอะไหม
กันเลยนะคะ
อืม
จะไม่ได้โปรโมท
ได้ห้าร้อยเหล็กไหมวันนี้ครับ
อ๋อ
ได้ห้าร้อยเหล็กไหม
ไม่ได้ห้าครับ
อ๋ออันนี้ห้าห้าห้อยแครงอย่างเดียวเหรอะคะ
ครับ
อืมอันนี้คือห้อยธรรมชาติเลยใช่ไหมซึ่งซึ่งอันนี้ผีห้าหรือผีไปค่ายไหน
ใช่ เรือที่เขารับซื้อครับ
อ๋อเขารับซื้อโลเท่าไหร่คะ
โลร้อยครับ
อ๋อ
อืมที่สำคัญมากไหมที่จะว่าได้พื้นที่ตรงนี้รอบมาทำกินของชาวบ้านเนี่ย
แต่เมื่อไหร่อะ
พูดอย่างนี้
อืม ถาม
สะท้อนสะบัดสะท้อนเอาเอาเลย
คือหลังจากว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเนี่ยเคลียร์เรื่องขนำต่างๆทำให้ชาวบ้านเนี่ยมาห้าห้อยดีไหมพี่
ดีครับ
มีมีมีอะไรกันเนอะวันนี้ยังมีเหรอ
รับมือเช้า
ก็มาหลายแม่ห้าครับ
ครับ อ๋อ
อ๋อก็ยังก็ยังมีคนมามาหลายเลย
ครับครับ
อืม
เดี๋ยว
ถึงที่เรา
เดี๋ยวเราต้องเบื่อเพราะก็มาลายถึง
แล้วก็ย้ายมาอ๋อมาครับ
อ๋อคือเขาเขาไม่ให้เข้าไปดิเครียดเขา
ครับ
อ๋อ อ๋อ
แต่เราไม่บอกว่าเจ้าหน้าที่เขามาเคลียร์แล้วมาอะไรแล้วที่เราไม่ได้บอกเขาเหรอ
ไม่ได้บอกครับ เขาว่าเราเป็นความผิดก็แล้วว่ามาเอาข้องเขาว่าตู้ดำเนินคดีตู้จับตู้ไรแล้วเราก็ต้องย้ายออกมาครับ
อ๋อเขาจะแจ้งให้ว่าเราหลักทรัพย์
ครับ
อืม อืม
ขณะว่าผู้ว่ารู้ว่าทางอบตเขาลงมาแล้วบอกว่าชาวบ้านห้าได้นี่เขาก็ไม่ฟังใช่ไหม
ครับ
อ๋อนี่ก็เป็นปัญหานะ
อืมค่ะ
นะ
นี่ก็ยังคงต้องเป็นปัญหาที่ต้องที่ต้องมีการ จัดการกันอีกต่อไปเพราะว่า ทางท่านผู้ว่าเองแล้วก็รวมถึงท่านแม่ทัพน้อยที่สี่นะคะก็ได้มีการ
อ่า
พูดคุยกับทางเจ้าของขนำทั้งหลายนะคะว่าให้มีการรื้อถอนให้เสร็จสิ้นภายในมิถุนายนนะคะ
อืม อ่า อ๋อ
ถึงวันหนึ่งได้แต่ไรแล้วพี่
สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยครับ
ก็ได้ก็โยได้เนาะ
ครับ
อ๋อก็คือดำดำห้ากันนี่
ดำมากครับเจ็บตาเลย
คือชาวบ้านเองตอนนี้ที่ลงมาเองก็บอกว่าส่วนหนึ่งก็ถึงแม้ทางจังหวัดหรือว่าทางหน่วยทางหน่วยที่เกี่ยวข้องลงมาเมื่อวานก่อนหน้านี้กี่ครั้งมาแล้วก็บอกว่าให้มีชาวบ้านหาได้แต่ชาวบ้านเองล่าสุดตอนนี้เองขณะนี้ก็ยังมีการถูกไล่อยู่ไม่ได้หา
ถูกหลายอยู่ครับครับ
แล้วก็มีขู่ว่าจะ แจ้งความดำเนินคดีเรื่องของลักทรัพย์นะฮะ
อ่า ครับ
อืมเป็นข้อมูลล่าสุดแล้วเมื่อเช้าเห็นว่าก็เผาอะไรแถวไหนอะ
เอาน้ำควายนู้น
เผาขนำเหรอเ
ครับ
ใช่เขาอ่ะ
ป็นแค่อ๋อ
ผมก็ไม่ได้ไปควายนู้นผมไม่อ่านไปผมอยู่ควายนี้
อ๋อ
อ๋อ
ฟังทางนู้นเนี่ยมาจากเขา
ครับครับครับ
อ๋อ ทุกลายมาจากทางนู้นแล้วซึ่งมาอยู่ทางนี้
ครับ ครับ
นะฮะ จะกลัว
อันนี้ ห้าสองวันไหมพี่ดิ
อ่ากับอย่างวันแล้วครับแล้วนั่นตีสามตีสี่ครับตีสามเรากลับ
อ๋อ ซึ่งก่อนก่อนที่เขาจะมาเปิดเปิดของให้ให้พวกไปมีข้าวมาได้หรือซึ่งเขา
ไม่กล้ามาไม่ได้ครับ
ซึ่งตอนนั้นเราเราทำอะไรอ่ะ
ก็หากินกันตามในคลองครับเพราะ
อ๋อ
ออกมาป่าเลยนี่ออกไม่ได้
ซึ่งพอเข้ามาเปิดปะเนี่ยนอกจากได้มาห้าห้อยแล้วเนี่ยมันทำให้เราสะดวกสำหรับเรือออกเข้าออกไหม
ครับครับสะดวกครับได้หาปูหาปลาได้ใจกว้างเลยครับ
อืม
เรือเล็กมาได้ห้านะครับ
อันนี้คือต้องมาเป็นกลุ่มใช่ไหม
ครับต้องมาเป็นกลุ่มครับ
ยังมาเป็นกลุ่มอ๋อ
อยู่เป็นหมู่มาก
ซึ่งซึ่งก่อนหน้าที่ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะลงมามาช่วย แบบชาวบ้านนี่คือแบบทางนู่นเขา อ่ารุนแรงกับเราเห็นว่ามีขับเรือชนขับเรือกันมาเลยเหรอ
ครับครับ ครับเรือชน
อืม
เรือเรือแตไปลำ
จริงเหรออืมแต่หลังจากหลังหลังจากนั้นก็มีมาเลยไหมพี่
ครับ มีมาเรื่อยเมื่อวานก็แล้วเข้าว่าควายนู้นยิงปืนมาแล้ววิ่งหนี่กันแล้ว
ว่างว่าว่างว่าวันนี้เราคงไม่เจอนะ
ครับ นี่ไม่เคยก้าวไอ้อยู่เลยโม่แต่อยู่กันมาหมาครับไม่ก้าว
อืม อ๋อก็เลยต้องอยู่รวมกลุ่มกันปันนี้ใช่ไหมคะ อืม อ๋อค่ะนี่ก็นี่ก็เป็นบรรยากาศสดๆนะคะ จากตรงบริเวณอ่าวบ้านดอนเนี่ยเราจะเห็นนะคะนี่แหละค่ะหอยที่ทำตามธรรมชาติเนี่ยถือเป็นทรัพยาทรัพยากรธรรมชาตินะคะ ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ร่วมกันได้นะคะเนี่ยอันนี้ไม่ใช่หอยเลี้ยงนะคะ เป็นหอยที่เกิดขึ้นเลยตรงบริเวณ
อืม
เนี่ยตรงเนี้ยงมขึ้นมามันก็จะเป็นตัวขนาดนี้เราจะเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะ ซึ่งนี่แหละก็จะได้สร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ซึ่งวันหนึ่งก็ได้ประมาณสี่ห้าร้อยก็สามารถอยู่ได้เลี้ยงดูครอบครัวได้ในช่วงที่ตอนนี้เป็นช่วงของโควิดด้วยก็ได้มีรายได้ นะคะ
ตอนนี้คือภาพรวมๆทั่วไปแล้วเรือเนี่ยผมว่า สัก สี่ห้าร้อยลำได้ได้ไหมพี่
ได้ครับได้
ได้
ได้
เยอะมากเรือตอนนี้ฮะ
อืม
แต่ว่าเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้าน
ชาวบ้านหมดเลย
นะฮะเรือส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านนี่นะครับจะดูไปตามภาพนี้ก็คือเป็นเรือประมงขนาดเล็กนะฮะก็คือชาวบ้านมาหากิน
ครับ
นะฮะมามาหาหอยส่วนหนึ่งก็คือจับลูกหอยขายกับอีกส่วนหนึ่งก็คือหอยที่โตตามธรรมชาติเพื่อเอาไปขายนะฮะมาเอาเงินมา เลี้ยงดูครอบครัวมาประทังชีวิตนะครับ ซึ่งถ้ามาเห็นบรรยากาศตอนนี้นะฮะผมว่าสี่ห้าร้อยนี่น่าจะน้อยไปมั้งผมน่าเกือบพันได้มั้งนะฮะ ใช่ฮะ
กดมายัง
อ๋อมันตลอดทั้งทั้งฝั่งทางนี้เลยใช่ไหมฮะ ฮะอ่าวนี่ครับเรือเยอะมากๆนะครับนี่ฮะดูไปไกลๆนี่ครับดำๆมันมีแต่เรือนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบ้านนะฮะ
คะอ่า
เดี๋ยวเราจะไปถามพี่เขาหน่อย เอามา คุยกันนี้ ครับเดี๋ยวเราจะถามระยะระยะที่จากข้างหน้ากล้องที่ถ่ายเห็นอยู่เนี่ยฮะ ไปจนสุดที่เราเห็นดำๆมาตรงนู้นคือฝั่งนะฮะแล้วก็ระยะ อ่าวเนี่ยฮะเป็นครึ่งวงกลมเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่ได้ครับพี่
ก็ประมาณนะครับประมาณนะครับประมาณก็ประมาณสองหมื่นกว่าไร่นะครับ ตั้งแต่ริมชายชายฝั่งไปป่าชายเลนนะครับ ออกนอกไปสุดนู้น นะครับ ต่อกับอ่าท่าฉางนะครับ ฝั่งนี้ก็ต่อกับ อ่ากาญจนดิษฐ์นะครับ
คือเรือที่มาเนี่ยก็คือไม่ใช่เฉพาะชาวบ้านละแวกนี้ก็ไปกินไปหลายอำเภอแต่ว่าในอยู่ในในส่วนของพื้นที่ ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ ก็อำเภอไชยาครับท่าฉางก็มาหานะครับดอนสักกาญจนดิษฐ์นะครับ ก็ ชุมชนชายฝั่งนะครับก็ได้มาใช้ทรัพยากรณจุดนี้นะครับ
ครับ คือถ้าปกติเมื่อก่อน ชาวบ้านก็หากันเยอะอย่างนี้ ใช่ไหมครับพี่ ไอ้จุดที่มันมามีปัญหาพีคสุดๆจนจนมีความขัดแย้งกันระหว่างชาวบ้านกับนายทุนนี่มันเกิดขึ้นได้ยังไงฮะ
ก็เกิดขึ้นอ่า มางมลูกหอยนะครับลูกหอยมาเกิดเยอะนะครับปีนี้ครับ
ครับ
ก็ แล้วก็กลุ่มทุนนะครับที่ปักแนวเขตหรือขอบเขตนะครับและลูกหอยมาเกิดในพื้นที่นะครับ
ครับ
แล้วก็ชาวบ้านได้มาหาหอยนะครับมาหาลูกหอยไปจำหน่ายครับ เลยเกิดการปะทะกับอ่า อ่า กลุ่มทุนที่ที่เลี้ยงหอยนะครับ
ครับ
เพราะพื้นที่ตรงนี้ไม่ไม่มีพื้นที่ในการอนุญาตเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำนะทุกชนิดนะครับเป็นพื้นที่สาธารณะนะครับ
ครับ
มีพื้นพื้นที่ชุ่มน้ำนานาชาตินะครับ
อืม ถึงเมื่อกี้ที่เราคุยกับชาวบ้านก็คือนะฮะส่วนหนึ่งก็คือในเรือพวกนี้ฮะก็จะมีในส่วนของเรือของกลุ่มนายทุนที่มาปะปนอยู่ด้วยชาวบ้านเองเขาก็บอกว่าพอไปทำตรงนู้นหน่อยตรงนี้หน่อยก็จะมีกลุ่มนี้นะครับออกมาแล้วมาเตือนไล่ออกไล่ออกตรงนี้เองนี่ไม่รู้แนวทางการแก้ไขตอนนี้เขากำลังจังหวัดกำลังแก้ไขกันอยู่ยังไงบ้างครับพี่
ก็ทางจังหวัดได้ ครับแต่ว่าเจ้าที่ก็ไม่ได้ อยู่กันทั้งวันนะครับ
ครับ
เพราะว่าเจ้าที่กลับนะครับเขาก็เห็นอยู่นะครับ แล้วก็ พวกกลุ่มทุนก็มาขับไล่ชาวบ้านนะครับ
อืม
พอเจ้าหน้าที่มาก็เงียบครับก็ให้ชาวบ้านทำมากินปกตินะครับ พอ เจ้าที่กลับก็ทุกวันนะครับรู้ข่าวนะครับพอช่วง ใกล้ๆมืดนะครับเย็นๆหรือห้าโมงเย็นนะครับ
ครับ
หรือว่าช่วงเช้าที่ก่อนเจ้าที่มามาลงนะครับ
อ่ะ ตรงนี้เองก็เยอะมากๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศนะ นะฮะขณะนี้ที่สุราษฎร์ก็คืออ่าวบ้านดอนนะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็มาติดตามในเรื่องของการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาวบ้านกับกลุ่มนายทุนเลี้ยงหอยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะความคืบหน้านะฮะเรามาเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นี่นะครับวันสองวันนี้เราก็จะมีรายงานอัปเดตสถานการณ์นะฮะว่าแนวทางแก้ไขจะเป็นยังไงนะฮะเราก็จะรายงานเป็นระยะระยะนะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับช่วงนี้นะฮะเดี๋ยวเราคงจะต้อง อ่า พักหยุดการไลฟ์สดไปก่อนนะฮะเพื่อที่จะต้องถ่ายทำนะฮะทำข่าวนะในส่วนของอื่นๆไปด้วยก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากติดตามด้วยเราจะรายงานเข้าไปเป็นระยะระยะนะครับขอบคุณครับ